นี่ครับ บรรยากาศทั่วๆไปครับเย็นๆน่าสวยมากครับ ตรงนี้ป่าชายเลนเขาทำเขื่อนทำอะไรกันไหมนะฮะ อืม มาปลูกไข่ ครับ นี่ครับ จับปลากำลัง กำลังคัดปลาครับเนี่ยฮะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ นี่ครับโหจับปลาได้เพียบเลยครับ น่าจะปลาอะไรเรียกปลาสีกุ้นป่ะไม่รู้ นี่ครับเขา มาขึ้นจากเรือเขาย่านะครับ
ถ่ายถ่ายเร็วๆนะตอนนี้ไม่ใช่อะไรแล้วตอนนี้คัตเตอร์ไม่ดี เพราะเดี๋ยวพวกผมจะไปตรวจปูนอีกรอบ
อ๋อ
ไอ้ที่บอกไม่ใช่อะไรหรอกนี่เพราะว่าไปช่วยงานเขาไง
อ๋อได้ครับได้
จริง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเอาเอาทัวร์อ่ะเขาไปช่วยงานศพเขาแล้วเดี๋ยวเราจะไป
ได้ครับ
เพราะเขาบอกงานติดกัน
มีแต่ปลาสีไอ้นี่ปลาสีกุลใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับผมมีแต่ปลาติดคน
ปกติเขาขึ้นขึ้นกันทุกวันมาหรือว่ายังไงฮะ
มันเป็นบางวันครับพี่เพราะว่าถ้าลมแรงเราเราไปรับปากไม่ได้
อ๋อ
นี่อย่างวันเนี้ยสี่ห้าร้อยโล
สี่ห้าร้อยโล
ครับผม
โอ้
เยอะไหมไม่เยอะนะ
ไม่เยอะเหรอ
ครับเมื่อวานได้สามร้อยโลเอง
แล้วเคยมากสุดวันละกี่กี่โล
บางทีก็ตันหนึ่ง
โอ้ได้เป็นตันเลยเหรอ
ครับผม
เนี่ยมีเรือลำใหม่ๆก็เข้ามาเรื่อยๆครับเนี่ยฮะ
เหมือนกันเหมือนกันแต่เนี่ยใครติดมากติดน้อย
เนี่ยเนี่ยฮะได้มากได้น้อยฮะ
อ่า
ลำนู้นก็ได้มามันยิ้มมาเลยเหมือนกันฮะเนี่ย
ไอ้ที่เป็นยิ้มไม่ยิ้มนะแย่ป่ะ
<laughs> ไม่รู้สยายยิ้มหรือว่ายิ้มดีใจ เนี่ยฮะทักทักทายแล้วเนี่ย
ถามได้ถามได้แต่
นี่ครับ
ผมไม่อยากให้อยู่นานไงเวลา
นี่ฮะ
ถ่ายแล้วเราไป
ปลาสีกุลครับผม นี่ก็สามสี่ร้อยโลครับเนี่ย
นี่อย่างวันนี้ก็ตีจะห้าร้อยโล
อ่าบอก
เมื่อวานสามร้อยของเขานะ
พี่ก็บอกประมาณนะอาจจะถึงห้าร้อยโลได้ฮะ
ครับผม
ของนี่ยังแค่ไม่หมดลอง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 ชั่งดูครับผม แต่กะด้วยสายตาประมาณนะครับ
ใช่พอแจ้งรถเขาไปแล้วไงเดี๋ยวเขามาเอา
อ่า
เขามาเอาก็คือ
ถ้าได้เยอะคือมีพ่อค้ารายใหญ่รายใหญ่มาเอา
เขาเขามาซื้อเป็นประจำครับ
อ๋อซื้อประจำอยู่แล้วอ๋อ
คือกะเพราเขาซื้อของหลวงเขาก็มาเอาครับ
บอกได้ไหมครับว่าราคาเท่าไหร่
อันอันนี้แปดบาท
อ๋อโลละแปดบาท
ครับผม ไปโกหกอะไรถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาซื้อหมด
เนี่ยโลละแปดบาทครับผม
ตันโลตันหนึ่งเขาก็ซื้อแต่ถ้าถามว่าคนคนมาซื้อบริโภคอะไรเงี้ย
อืม
เราขายราคาสิบบาท
อ๋อสิบบาทก็ก็ยังก็ยังถูกอยู่ดีครับ
ถามว่าสิบบาทนี่ อยากขายไม่ไม่ได้อยากนะเพราะขณะที่เรายุ่งอยู่กับงานเนี่ยเราต้อง
อ๋อมันไม่ทันวุ่นวายใช่ไหม
เขา ใช่ใช่ ไอ้อย่างนี้เราก็พือจนเสร็จเนี่ย สี่ห้าร้อยโล
พอกระพือเสร็จแล้วเดี๋ยวขายส่งทีเดียว
ใช่ใช่
เลือกรวดเดียวเลิกเลยไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งชั่ง
พี่เอาสองโลมากนะไปเก็บข้างเรือ
ชั่งโลสองโลสิบยี่สิบบาทเสียเวลา
นะเก็บไปเลยข้างเรือให้ฟรี
อ่าฮะเนี่ยฮะ
อ้าว
เนี่ย
น้ำใจนับคนกันแล้วกันเจ็ดคนเนี่ย
คนทะเลครับมีน้ำใจครับผมถ้าน้อยๆก็แบ่งกันไปแบ่งกันไปกินครับผม
ใช่ ก็มีแค่พี่ๆน้องๆอ่ะ
เนี่ยฮะ อ่าเนี่ยฮะ แล้วก็มีเดี๋ยวพอพอเอา สะบัดเสร็จก็เดี๋ยวมีเรือมีรถมารับไปขายต่อครับผม
ครับครับนี่โทรแจ้งเขาไปแล้วไงว่าประมาณห้าร้อย
อ่าได้เนี่ยฮะโทรแจ้งครับ
นี่อย่างนี้เนี่ยผิดกฎหมายพี่ถ่ายเลย เนี่ยเรือลากหอยแครง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับผมแต่ผมมาไปเก็บ ไปใช้กระดานขีดเก็บ
ทำได้เห็นเห็นตรงนั้นเขาบอกว่าใช้กระดานถีบตรงวัดวัดตะเจียบอกว่าใช้กระดานถีบไปเก็บกัน
อ๋อนี่ไปถ่ายมาแล้วนี่ผมก็ไปเก็บผมใช้กระดานถีบ
อ่าผมไปถ่ายที่วัดตะเจียมามามาฮะ
ใช่มันเอาเปรียบกันลูกพี่มันเอาเปรียบกัน
อืมนี่เรือลากหอยแครง
เออช่วยเคลียร์หน่อย
อืม
กดดิกดหาเลยก็ได้
เดี๋ยวถ่ายไว้ให้มาจะช่องเราไม่ดังนะฮะช่องคนตามห้าหกพันคนเอง
ฮะ เพราะเพราะอะไรวะอ๋อคนตามมาเหรอ
ครับผมคนตามครับ
นี่ไหลตุ่มเนี่ยสบายเลยคุ้มเลย
ช่องเหรอพี่ช่องอะไรน่ะ
เทรดเดอร์สายแดก
เดเดอร์สายแดก
สายแดง สายแกะสายแดง
เทรดเดอร์สายแดก
คลิปนี้นี่ลงไหม
ลงเลยครับ
เราได้จัดไปพี่ ปั๊มยอดวิวให้
<laughs> เฮ้ย ล้มละ
เขาจัดน้ำ
ยูทูบช่องไม่ใหญ่ช่องเล็กๆครับ
อะไรคนละขวดแล้วผมมีแค่สองขวด
น้ำหวานไหนขวดนึงสัตว์
ไม่ไม่ไม่พวกนี้มันเอาเปรียบไป
ผมมีแค่สองขวด
อ๋อฮะ
ผมก็มีเรือนะแต่ผมจะเก็บเอา
ก็ได้พี่คิดกล่องให้แล้วขวดเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
นี่ฮะ
ผมจะเก็บเอา
แล้วน้ำกูคือได้กรอบไหมหรอ
ทีนี้ว่าเราติดต่อหน่วยงานของรัฐมันมันรู้
ไม่รู้ผมให้กล่องไว้สองขวดอ่ะ
เอาไปไหนอ่ะ
เนี่ยอย่างลุงเนี่ยถ้าลมแรงเนี่ยแกไม่ออกแกก็ไปเก็บสอง
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ร้อยบาทแกก็รู้เลยตายแล้วบอกตรง
น้ำกูหายไปขวดนึงอ่ะ
พี่กรอกไว้กี่ขวดเอ้ยพี่ให้ผมกรอกไว้กี่ขวดผมกรอกไว้สอง
ผมคนต้องกินต้องใช้อ่ะ
อย่างชาวบ้านเก็บหอยมาก็มาขายแถวนี้ใช่ไหมฮะ
ขวด
ครับผมขายคนคุณหอยตัวใหญ่
นี่ฮะ
ก็พี่บอสได้ไปขวดหนึ่ง
ทีนี้ว่ามัน
อย่างนี้ควรมาเย็นๆเหรอ
อะไรวะ
หรือว่าน้ำลงตอนไหนไม่แน่ฮะ
นี่เนี่ยน้ำลงเย็นครับเนี่ยน้ำลง
บอสมาที่
อ๋อน้
แล้ว
บ้านอะไร
ำน้ำลงตอนเย็นนะ
หรืออะไร
ทีนี้ว่าวันเนี้ย
ใช่เพราะเขาไม่ได้กินไง
ผมมากำกึ่งกับพื้นนี่เสร็จกันไหนมาอยู่เที่ยงบ่าย
เพราะเขาไม่ได้กินไง
อืม
บ่ายเดี๋ยวผมต้องไปงานศพที่วัดตะเกียบ
แต่เฮ้ยพี่
อือฮึ
อีกงานหนึ่ง
ระวังกรอบให้กูอ่ะ
นะ
นี่ครับ
เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้จัดงานนี้เสร็จเดี๋ยวต้องไปตรวจโควิดน่าจะมาทัน
ปลาเขาอย่างเยอะฮะเนี่ยฮะ
ยังแม่งเหม็นข้าวอ่ะ
อยู่
กะว่าห้าห้าร้อยโลครับเนี่ย
อ่า ไม่ห้าร้อยโลโลละแปดสี่พันบาท
อ่า
น้ำมัน
อือฮึนี่ครับ
ร้อยหนึ่งอะอย่าอม
ฮะ
ร้อยหนึ่งอะอย่าอม
ขออยู่อ่ะก็ขออยู่อ่ะ
มีหลายลำครับนี่นี่มาอีกลำครับ
กินให้หมดเลยดิ
ครอบครัวฮะ
เหลือไว้ไหมเหลือไว้นี่น่าเกลียดชิบหาย เฮ้ยไอ้เหี้ยทำเหมือนโบ๊ท
อวนเราอวนตอนแรกเคยได้ได้แต่ป้าสีกุลใช่ปลาใหญ่ๆไม่ไม่ไม่ติดใช่ไหม
ผีด้วยไปเนี่ย
ไม่มีครับต้องเอา
อ๋อไม่มี
ครับ
เขาเคยไปเจอตรงไอ้คอคอต่อเจอพวกกุลงกุเลาเจออะไรอย่างงี้
พวกกันบางทีเขาวิทยุบอก
อ๋อ นะครับ
ทะเลทะเล
เนี่ยหลากหลายครับผม
พวกกันแบบนี้น้อง
มีเรือหลายลำก็มาเนี่ย
อ่า
อันนี้สถานีก็เรียกริมริมคลองตาจกครับผมชุมชนคลองตาจก
ดีๆนะทุกเข้าทุกคลองดิ
เฮ้ย
นะครับ
เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
เนี่ยมาช่วยกันสะบัดช่วยกันอะไรเดี๋ยวก็เรียบร้อยครับ ออกเรือออกเรือตั้งแต่ตีห้าป่ะพี่เช้าเช้า
จริงปะเนี่ย
วันนี้วันนี้ออกสายครับออก
เฮ้ยงั้น แต่ผมยังไม่ได้ตังค์ว่ะ
หกโมงเช้า
ออกหกโมงเช้า
ครับ
นี่ครับเพื่อนๆผ่าน
วันนี้ไปถึง
ผ่านมามาดูวิถีชีวิตวิถีชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้านครับผม
พูดเลย
นี่ครับมาช่วยกันทำงานครับเนี่ยเนี่ยช่วยกันไล่ช่วยกันจับ
ที่ไม่ยอมมาบอกผมผมจะได้คุยให้
ยังไม่ตื่นมันเรียกแล้ว
นี่ครับ อยู่แถวคลองส่งน้ำแถวเส้นสุขุมวิทสายเก่าครับผม กระจายค่ะใครรู้ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะฮะ
ขอยูขวด
ติดตาม
แล้วเหลือขวดหนึ่ง
เนี่ยพี่ทำไมจะซื้อปลาไปให้จดเบอร์โทรไว้มาสั่งได้โทรมาให้มาลงดู ช่วงเย็นๆลากไปแก้โง่ๆ
จดจะจดจะจดไม่ทันเลยวะ
ผิดกฎหมายไงนะ ไม่แล้วทีนี้มันมันเราไม่รู้ว่าเสียสวยกันหรือเปล่า
ฮะ
มันก็ต้องมีนิดนึงอะครับ
ไอ้เหี้ยตักเขาตักเขาอื่นอื้อคุยอะไรกันไม่รู้
ผมไม่อยากจะคุยกับประมงเลยอยาก
<laughs>
เพราะอะไรวะ เพราะไอ้เรือที่มันลากมันเป็นพม่าพวกมอญ เป็นพวกมอญพวกพม่ามันมาซื้อเรือแล้วมันก็ไอ้นั่น ลากกัน
อ๋อไม่ใช่ในนึกว่าในในในทุนคนละคนคนไทยไม่ใช่เหรอ
แล้วผมขับรถเข้ามาซื้อเบียร์ให้เมียพี่บอสอ่ะ
อะ
ในทุนคนไทยหรือว่าเป็น
ไอ้เหี้ยเขาอื้อนั่นแหละกูบอกเอ้าหลบดิหลบดิเขายืนอยู่งั้น
คนไทยก็มี บางทีมันไปเก็บกับเรา
ไอ้เหี้ย
มันไปเก็บกับเราเนี่ย มันรู้ตรงนี้มีหอย
นี่ครับโอ้สะบัดกัน
แล้วพรุ่งนี้มาลาก
ห้าร้อยโลสะบัดกันหมดแรงครับเนี่ย
เนี่ยถึงให้ลุงแกไปสาวเบาหน่อยอย่างพวกผมวัยรุ่นก็ยังอย่างผมก็แก่แล้ว
อ่าฮะ
ตรงมันไหนนะพี่คลิปอ่ะ
ใจหน่อยเว้ย
trader แบบเทรดหุ้นนะครับ
เป็น เพจแบบไหนนะพี่
เป็นเป็นพากินพาเที่ยวเกี่ยวพวกอาหารทะเลเกี่ยวตลาดเกี่ยวอะไรพวกนี้ฮะ YouTube trader สายแดก
มาเทรนเนอร์
trader คือพวกแบบเทรดหุ้นเทรดเทรดของเทรดอะไรเงี้ย trader แล้วสายแดกครับผม พาไปตลาดไป อาหารทะเลอะไรพวกเนี้ย
น่าน่าจะถ่ายได้วันนี้วันเดียวครับ
พี่ดังดังอย่าลืมผมนะ
<laughs> มันไม่ดังอ่ะแต่มันเป็นช่องเล็ก
เย่รอดเป็นรุ่น เย่รอดอ่ะ
ๆนี่ครับ
ก็เป็น
มีมีหลายมีหลายลำครับที่เข้ามาครับนี่ฮะ
สามลำ
แล้วก็
แถวนี้มีสระมาครับประมาณสระสาม
ผมจะมีเยอะเพื่อนบ้างเนี่ยวันเนี้ย ห้าร้อยโลนะผมน่ะ
แล้วก็เจ๊โอ
นี่ฮะ เนี่ยพวกเรามีวันนี้ได้เยอะกว่าเพื่อนครับห้าร้อยโล
เขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเขาไปตรวจกันหมดแล้วคนที่เล่นไฮโล
เมื่อวานก็สามร้อยฝ่าวันนี้ดีหน่อย
นี่ครับ เมื่อวานนี้สามร้อยกว่าวันนี้ประมาณห้าร้อยครับผมเนี่ยฮะ
เออ
เนี่ยสะบัดไปเรื่อยฮะ
เขาไปตรวจกันหมดแล้ว
พอเพียง
มีดราม่าวะเนี่ยพี่
ฮะ
มีดราม่าวะเนี่ย
ไม่มี
แต่ช่องไม่มีว่า ได้ปลาตัวเล็กคนดูแม่งดราม่าแล้ว
มีอีกลำครับผม มาก็มาสะบัดเหมือนกันมาสะบัดมาเนี่ยฮะแต่อันนี้เขาจะมีสแลนกั้นไว้นะครับ เว้นระยะห่างกันนิดนึง นี่ครับ หาอยู่หากินตามพื้นบ้านครับผม
กำลังลงปอดเลยเนี่ย
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอไปถ่ายตรงนี้เริ่มไล่ตรงนี้หน่อยนึง
ครับผมไปลำนู้นก็ได้ลำนู้นก็ได้
ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ